นี่วันนี้พามาชมการดำนานะคะ อันนี้เป็นนาของโรงเรียน ผู้พาดำเสื้อเหลืองๆ นี่เป็นคุณครูอนุภาพนะคะ กับโน่นใส่หมวกคุณตาสุนันท์นักการภารโรงของเรา เนี่ยเด็กน้อยก็จะเป็นเด็กน้อยประมาณเด็กน้อยป.6 นะคะ ที่มีจิตอาสาใจรักในการดำนาซอยมื้อนี้ น้ำก็ท่วมมาพอดี ตรงคลองนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลานะคะนี่ เฮ็ดคลองใส่ไก่ไปโพนปลาก็เอามาปล่อยพันธุ์ปลาจากขอจากกรมประมงมานะคะ 10,000 ตัวก็จะมีปลายี่สกปลานิลปลาตะเพียนปลากินพืชเนาะ ทั้งเทิงนี่ที่แรกเพิ่นปลูกไอ้มันสาคูเฮานี่แหละ หรือมันม่วงอ๋อแต่ทีนี้น้ำมันท่วมนะฝนตกมาแล้วทีมันบ่ค่อยออกหัว มันมีแต่หาก เพิ่นก็เลยให้เด็กน้อยถอนออกแล้วก็ไถนาตรงนี้มาดำนาแทน ปกติเราจะมีที่ให้ดำอยู่ตรงนั้น เหลือไว้คลองหนึ่งน้ำมันท่วมเพิ่นยังไม่ไถ ก็เลยมาดำตรงนี้ไปก่อนนะคะ นี่วิถีอีสานเด็กน้อยที่พ่อแม่เคยพาเฮ็ดก็สิเฮ็ดเป็นนะคะ